จะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับรถไฟใต้ดินในหมู่ชาวรัสเซียนะคะ แต่ในวันครบรอบ 80 ปี รถไฟฟ้าในรัสเซียก็มีประชาชนจำนวนมากที่ร่วมฉลองวันวานในสมัยที่รถไฟฟ้าอย่างได้รับความนิยมอย่างสูงค่ะ ชาวรัสเซียฉลองในโอกาสครบรอบ 80 ปี รถไฟฟ้าในรัสเซีย ซึ่งเคยเป็นระบบขนส่งสาธารณะหลักเมื่อหลายสิบปีก่อนแม้รถไฟฟ้าอาจจะไม่โด่งดังเท่ากับระบบรถไฟใต้ดินของรัสเซีย แต่ก็ยังดึงดูดผู้โดยสารหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้ชวนกันขึ้นรถไฟฟ้ารุ่นคุณปู่ เพื่อรำลึกความหลัง และสัมผัสบรรยากาศย้อนยุค โดยมีทัวร์รถไฟฟ้าพาไปชมสถานที่สำคัญและอนุสาวรีย์สวยๆทั่วกรุงมอสโก เด็กคนหนึ่งบอกนะคะว่าไม่เคยเห็นเครื่องจักรกลทำงาน แต่เมื่อได้เห็นก็รู้สึกทึ่งมาก ส่วนผู้โดยสารอีกคนนะคะบอกว่าการได้ขึ้นรถไฟฟ้า2ชั้นอีกครั้งหนึ่งทำให้หวนนึกถึงอดีตเมื่อนานมาแล้ว ปัจจุบันรถไฟฟ้ายังใช้เป็นระบบขนส่งสาธารณะหลักของชาวรัสเซียค่ะ